สวัสดีค่ะ ตะลอนกินมาแล้วจ้ะ วันนี้ได้สลัดโรล มากินทุกคน ดูสิ มันน่ากินมากเลยนะ นี่นะคะ มันจะมีหลายไส้นะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายแฮมปูอัดแล้วก็ไข่ปูอัดแฮม แล้วก็ฮอทดอกค่ะ อันนี้ นี่นะจ๊ะ น้ำสลัดคืออร่อยมาก มาเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันนี้เป็น เป็น เป็นมื้อเย็นนะคะ อืม อืม อันนี้แฮมจ้ะ มาต่อจ้า เมื่อกี้ได้ย้ายหม่องค่ะ พอดีครูกับนักเรียนมันมาเรียนพิเศษกัน พอดี teacher เขามาสอนภาษาอังกฤษเด็กน้อยอยู่ที่บ้านจ้ะ อันนี้เป็นฮอทดอกค่ะ มาต่อจ้ะ เลยได้ย้ายหม่องนี้เพิ่นจ้อย มันจะมีเสียงพัดลมบ้างนะคะทุกคน ถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้ค่ะ ยุงเยอะมากเลย อืม เยอะมาก เป็นไข่นะคะห่อสาหร่าย แล้วก็ข้างในมีไส้ปูอัด กับ แครอท ก็จะเข้าปากเลยเนาะมันนี่พี่น้องมันใหญ่หลาย ชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน ไปค่ะ ข้ามตาเรือ เพิ่นว่า อร่อยค่ะ ไส้นี่ก็อร่อย สรุปสรุปว่า อร่อยทุกไส้เลย อืม โอเคค่ะ ก็หมดแล้วจ้า ถ้าชอบวิดีโอของตะลอนกินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า